นะวันนี้มีเรื่องนึงที่ผมจะบอกนะมีคนถามถึงเรื่องหมายใช่ไหมหมายมีหมายมาแล้วหมายมาแล้ว นะ มีหมายมาหาผมนะ เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้รับนะ น้องๆก็ถ่ายรูปส่งมา เอ๊ะทำไมมันขาวอะไร ต้องปรับมุมหน่อยมันจะเห็นโลโก้นะครับ สถานที่ออกหมายสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง โดยครับนายอภิวัฒน์ ประธานคณะกรรมการคตส.คืออะไรวะ ประธานคณะกรรมการคตส.มันหน่วยงานอะไรคตส.เนี่ย นะครับ อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพุทธศักราช2477มาตรา52เห็นไหมมีมาตรามาด้วยนะครับมา ออกหมายมายัง นายณัชพลผู้ต้องหา อยู่บ้านเลขที่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ด้วยเหตุที่ท่านต้องหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ กูไปดูถูกอะไรมึงไว้ กูยังไม่รู้เลยหน่วยงานมึงคือหน่วยงานยี่อะไรนะ คตส.หน่วยงานอะไรวะ นะผมได้ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการนั้นเอง นี่กูไปหมิ่นอะไรมึงว่ากูยังงงมากนะ เดี๋ยวต้องดูกันว่า วันนี้เขานัดติดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็ต้องโทรไปนัด โอเคได้รับหมายเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ถ้าวันนั้นไปได้ก็ไปก็จบก็ไปให้ปากคำ แต่ถ้าไปไม่ได้ก็ ต้องอาจจะต้องขอเลื่อนไปสักวันสองวัน เดี๋ยวผมจะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในระหว่างกักตัวโควิดไปได้ไหม หรือจะเลื่อนไปก่อน นะครับหรือจะเอา ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับนะ ช่วงนี้โควิดแบบนี้ด้วยนะครับ แต่สน.นางเลิ้งไม่น่าจะมีนะมินบุรีใช่ไหมมินบุรีนี่มี ก็ไปให้ปากคำแค่นั้นเองนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ากูไปหมิ่นตั้งแต่เมื่อไหร่วะนี่ <laughs> อาจจะไปหมิ่นโดยไม่รู้ตัวนะ ผมยังไม่รู้เลยหน่วยงานนี้คือหน่วยงานอะไรแล้วผมไปหมิ่นมันตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ก็ เจ้าตัวนะครับเขาเป็นประธานนะ ประธาน คณะกรรมการคตส.เป็นคนแจ้งความเองนะครับ ก็เลยหนึ่งกูไม่รู้จักมึง หน่วยงานมึงกูยังไม่รู้จักเลยแล้วกูจะไปหมิ่นมึงได้ไงวะ <laughs> นะ ไอ้เหี้ยเอา ไอ้สัตว์เวลาทำงานนะก็ไอ้ขยันขันแข็งแบบนี้มั้งนะ ไอ้เรื่องหาเรื่องประชาชนนี่นะเวลาทำงานนะกูเดี๋ยวกูขอรู้หน่วยงานนี้ มันทำเหี้ยอะไรบ้างนะ ครับ แล้วมึงก็รู้ว่าโอ้โหแม่งประชาชนวิพากษ์วิจารณ์นี่จะเป็นจะตายนะ เวลาทำงานนี่มันเป็นแบบนี้มั้งนะ งั้นกูไม่กลัวหรอก นะ กูยังไม่รู้เลยกูหมิ่นมึงเลยกูยังไม่รู้หน่วยงานมึงหน่วยงานอะไรเลยนะ ใช่ไหม นะครับ ก็ ไม่รู้กันว่าถ้าเราสารภาพนะ เราจะโดนอะไร หรือถ้าเราปฏิเสธ นะครับผมก็ยังไม่รู้นะคดีนี้นะ โทษมันก็น่าจะหมิ่นประมาทนะ ก็ถูกปรับใช่ไหม ถ้ารับสารภาพ จะเป็นยังไงว่าหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย เดี๋ยวต้องถามทนายก่อนนะว่าคดีนี้มันเป็นยังไงหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย มันบอกว่าหมิ่นเจ้าพนักงานที่ได้ทำตามหน้าที่ หรือมอบหมายให้ทำตามหน้าที่ มึงไปทำอะไรกูก็ยังไม่รู้เลยนะ คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐชื่อย่อคตส.มีด้วยวะหน่วยงานนี้ มีด้วยวะ หน่วยงานชื่อแปลกๆคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายแก่รัฐนะ ก็ตลกดีนะ กูไปหมิ่นมึงเมื่อไหร่วะเนี่ยเฮียกูงงชิบหายเลยนะ เฮียกูยังไม่รู้เลยหน่วยงานมึงเนี่ยกูเพิ่งได้ยินครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มานะกูเพิ่งได้ยินชื่อหน่วยงานนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตน่ะ กูเลยงงกูไปหมิ่นมึงได้เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮีย ชื่อมึงกูก็ไม่เคยได้เห็นไม่เคยรู้จักนะครับแล้วไอ้หน่วยงานมึงเนี่ย กูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมันหน่วยงานเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ นะครับ นะใคร หน่วยงานนี้ผมบอกเองเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตเนี่ย โอ้ยเล่นงานมาร์คพิทบูลเลยเหรอวะ ไอสัตว์ต่อยกูเดียวเดียวเดียวมั้งจบไปเลยเฮียเอ้ยกูรำคาญนะ อย่ามาใช้อำนาจรัฐกับกูดีกว่าไอสัตว์เดียวๆกูเลยดีกว่าเปล่า นะกูไม่รู้จักมึงหรอก นะกูไม่รู้จริงหน่วยงานมึงหน่วยงานอะไรเอาเป็นว่าถ้ามึงได้รู้ข่าวว่ากูหมิ่นนะ มึงต่อยกูไม่เดียวเดียวไอสัตว์ เอาแค่นี้แล้วกัน กูไม่รู้จริงมึงเป็นใคร แล้วมึงมาแจ้งความกูเรื่องอะไรกูไปหมิ่นเฮียอะไรมึงกูทำให้มึงเสื่อมเสียแล้วนะเฮ้ยถ้ามึงไม่ชอบขี้หน้ากูเดี๋ยวเดียวกูดีกว่าเอาเปล่า เอาหรือเปล่า กูไม่ชอบมานั่งฟ้องร้องเป็นคดีความเอาว่าเดี๋ยวเดียวกันดีกว่า จบ จะมานั่งเอาใช้กฎหมายมานั่งเล่นงานประชาชนกูมึงทำงานนะดิมึงขยันทำงานใครจะไปวิจารณ์มึงได้นะมึงขยันทำงานสร้างผลงานใครจะไปยุ่งกับมึงแต่หน่วยงานมึงกูไม่รู้จัก นะเอาแค่นี้แล้วกัน ถ้าเจอกูเดียวๆกูพร้อมเสมอเลยนัดมาเลยดีกว่า ถ้ายิ่งเป็นข้าราชการแบบมึงเนี่ยนะ ที่ประเภทแสดงอำนาจบาตรใหญ่ประชาชนพูดอะไรไม่ได้จะเอากฎหมายเล่นงานเฮ้ยต่อยกูดีกว่ามั้ง กล้าเปล่า ถ้ามึงไม่ชอบขี้หน้ากูแล้วกูไปหมิ่นมึงอ่ะ ซัดกันเลยดีกว่าเดียวๆที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ จบไอ้เหี้ย แพ้ก็แพ้แพ้ก็โดนต่อยหน้าแหกมาก็ไม่จะเป็นอะไรไปนะก็แค่นั้นเองนะในเมื่อเขาไม่ชอบขี้หน้าผม เห็นไหมเอาง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะหน่วยงานแบบนี้กูไม่เคยรู้จักอ่ะนี่กูมองมึงกำลังใช้กฎหมายกลั่นแกล้งอ่ะ เอาว่าเฮ้ยกูฝากแล้วถ้ามึงดูอยู่นะเดี๋ยวกูดีกว่า แมนๆดีกว่าเหี้ย กูอยากต่อยกับประธานเนี่ยหน่วยงานอะไรเนี่ยกูก็ไม่รู้กูยังไม่รู้หน่วยงานอะไรไอ้ที่พูดมาถูกจริงหรือเปล่าไม่รู้พวกหน่วยงานนี้กูไม่เคยได้ยิน ก็เลยไม่รู้จะไปหมิ่นมึงอะไรอ่ะแต่เอาเป็นว่ากูเริ่มไม่ชอบขี้หน้ามึงแล้วนะ ใช่ไหม กูเริ่มเกลียดขี้หน้าไอ้หน่วยงานนี้แล้วว่ามึงทำงานเหี้ยอะไรวะ ใช่ไหม กูไปหมิ่นมึงตอนไหนสัสไม่รู้เรื่อง อ่ะช่างแม่งครับสู้กันไหมนะที่แน่คือหนึ่งผมไม่รู้ไงว่าเฮ้ยมันคือหน่วยงานอะไรวะ นะ แล้วมาฟ้องกูเหี้ยตลกดีว่ะ แล้วมึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอ ไม่กลัวหรอก นะ แล้วกูก็ไม่สารภาพด้วยนะ แล้วกูก็สู้ยันกี่ศาลกูก็สู้นะ แค่นั้นเองนะครับนะก็มีเรื่องอัปเดตก็มีแค่นี้แหละพี่น้องนะก็ดีไม่รู้ละอยู่ๆแม่งมีหมายมาครับ คือไอ้แบบเนี้ยมันมโนสาเล่ไร้สาระนะมึงเอาเวลาไปทำงานตรวจสอบอะไรมึงดีกว่านะมึงจะมาอะไรสนใจอะไรคำพูดกู ผมไม่รู้ไงมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ หน่วยงานอะไรผมยังไม่รู้ผมไม่รู้หน้าตาเป็นไงด้วย แค่นั้นเองแต่ไอ้อยู่มึงทำให้กูต้องเดือดร้อนเนี่ย กูต้องไปพบตำรวจไปให้ปากคำอะไรกูยังงงไอ้ กูไปทำผิดอะไรแต่เมื่อไหร่วะ ใช่ไหม ถ้ากูหมิ่นตำรวจเนี่ยกูยังกูหมิ่นตำรวจหรือเปล่าวะกูชอบวิจารณ์ตำรวจวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์สส วิจารณ์รัฐมนตรีอะไรเงี้ยนะมันยังแบบ แม่งหน้าเข้าข่ายแต่นี่มันหน่วยงานอะไรที่กูไม่เคยรู้จักแล้วกูไปหมิ่นมึงเมื่อไหร่วะยังงงชิบหาย เป็นข้าราชการรับฟังคำวิจารณ์ไม่ได้ นะแล้วมึงจะเป็นไปทำเหี้ยอะไรกันวะกูไม่เข้าใจนะข้าราชการทนฟังคำวิจารณ์จากประชาชนไม่ได้นะ แล้วมึงก็ลาออกทีอ่ะจะใครจะไปยุ่งกับมึง ใช่ไหม มึงก็ลาออกไอ้สัตว์จะได้ไม่ต้องมีใครวิจารณ์ <laughs> งงชิบหายนะ ประชาชนวิจารณ์เรื่องโกรธไว้ แต่เวลาทำงานเหี้ยหากันนะ ไร้สาระไม่มีผลงานแดกเงินเดือนไปฟรีๆทำงานผิดพลาดแม่งไม่เห็น โทษตัวเองมั่งประชาชนก็ทำอะไรแม่งไม่ได้ต่างหากนะ แต่พอโดนวิจารณ์นิดๆหน่อยๆ เฉียวไปเฉียวมาเถอะแม่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะกูไม่รู้จักหน่วยงานนี้นะ แม่งตีความว่าเอ้ยหมายถึงกูด้วยร้อนตัวกินปูร้อนท้องขึ้นมาเลยใช่ไหมเลยแจ้งความเลยครับ คณะกรรมการตรวจสอบความสัมสอน มึงไปตรวจอะไรคณะกรรมการตรวจสอบความสัมสอน มันคืออะไรวะไอ้เหี้ยหน่วยงานชื่อแปลกๆ ผมไม่สนใจหรอกว่ามันไม่เป็นหน่วยงานที่ผมคุ้นเคยนะ ผมก็รู้จักปปช ปปท สตง นะครับ เนี่ยรู้แต่ว่าไอ้เนี่ยคณะนี้กูไม่เคยได้ยิน ไม่เคยรู้จัก มีด้วยเหรอวะ จะรู้จักกันตอนนี้แหละครับ คณะตีหม้อทะลุนาอะไร สงสัยอยากจะดังอยากจะแจ้งเกิดนะครับเอา เป็นหน่วยงานที่แม่งอาภัพมากเลยประชาชนไม่รู้จัก กินเงินเดือนจากประชาชนไม่สามารถวิจารณ์ได้ก็นั่นเองงงมากครับ เป็นข้าราชการมาไล่ฟ้องประชาชนด้วยข้อหาหมิ่นประมาท หมิ่นประมาท โอ้ยอย่างมันขำดีกว่าครับ แต่ถ้าไปหมิ่นเรื่องส่วนตัว ไปกล่าวหาว่าคุณมีชู้คบชู้สู่ชายหรือว่า ทุจริตโดยไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยยังพอนี่ กูไปหมิ่นประมาทกูยังงงนึกไม่ออกเว้ย หมายถึงรัฐใช่ไหมโอเคครับ ผมก็นึกว่ากลับหัวกลับใจนะผมก็ไม่รู้ว่า มีบางคนก็แบบไอ้ผมแบบอยู่นิ่งๆนะครับจะได้มีเวลาอยู่ครอบครัวเน้นติดคุกนะเนี่ยขู่ผมเรื่องคุกตลอด ผมไม่อยากติดคุกอยู่แล้วนะ แล้วผมก็ไม่เคยมีความคิดที่จะทำผิดกฎหมาย ผมไม่เคยมีความคิดที่จะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะ ไม่เคยมีความคิดที่จะโกงกินค้ายา ปล้นจี้อะไรนี่ผมไม่ได้มีความคิดอะไรที่จะไปทำความชั่วแบบนั้น แต่ที่ผมไม่ยอมแน่ๆคือว่าผมไม่ยอมให้ข้าราชการครับ รังแกประชาชน ข่มขู่ประชาชน นะครับนะ แต่เดี๋ยวหน่วยงานนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยลื้อใช่ไหมว่า ไอ้คดีที่ มึงตรวจสอบนั้นถึงไหนแล้ว ทำอะไรบ้างตรวจสอบเรื่องอะไรบ้าง ผลสรุปเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม จะได้รู้ว่ากูหมิ่นหรือไม่หมิ่นนะครับนะเดี๋ยวกูจะลื้อ ขอตรวจสอบเรื่องการใช้งบประมาณด้วยนะครับ การใช้กำลังคนด้วย นะว่าคุณได้ทำอะไรมีเรื่องเสื่อมเสียอะไรไหม นะครับมีการมีเมียน้อยที่ไหน นะครับมีการทุจริตมีการรับสินบนอะไรที่ไหน ได้เจอกันนะครับนะ นั้นใครรู้นะครับหน่วยงานนี้นะครับ มีเรื่องราวทุจริต ยิ่งในสมัยนายคนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นประธานอยู่ด้วยใช่ไหม ก็ได้รู้ที่มีเรื่องราวอะไรที่มันฉาวโฉ่ นะครับ มีเมียน้อยอยู่ที่ไหนมีกิ๊กที่ไหน นะครับ อย่าลืมส่งข้อมูลให้ผม นะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวในหน่วยงานนี้นะครับการตรวจสอบ มีเรื่องที่มันค้างคาอยู่ นะครับไปถึงไหน นะครับ จะได้ ขุดคุยกันหน่อยนะครับ เจอกับประธานซะด้วยนะสนุกมาก นะ มึงอย่าพลาดมาแล้วกันมึงเป็นข้าราชการมึงอย่าพลาดมาแล้วกันนะครับ กูลื้ออย่างเดียวแหละตอนนี้ นะครับ กูยังไม่รู้เดี๋ยวขอไปศึกษาในหน่วยงานนี้มันทำอะไรบ้าง มันใช้งบประมาณเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหม มีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรหรือเปล่านะ มีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรหรือเปล่านะครับ กูตรวจแม่งให้หมดเลย เดี๋ยวกูสอบราคาด้วย นะครับ เดี๋ยวดูที่ว่ามึงทำงานดีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วที่มาหาว่ากูหมิ่นประมาทเนี่ยมันหมิ่นประมาทเรื่องจริงนะ นะถ้าเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบความเสียหายแก่รัฐเนี่ยนะ มึงไปตรวจเรื่องอะไรบ้างเนี่ย มีเรื่องค้างอยู่กี่เรื่องเนี่ยนะ นะครับ เขาบอกเขาเป็นประธานก็น่าจะเป็นตอนนี้ใช่ไหมเขาใช้ ก็เป็นประธานเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ต้องปัจจุบันเนี่ยเขาบอกเขาเป็นประธาน ประธานคตส.นั่นก็คนปัจจุบันนี่แหละครับใช่ไหม ไม่งั้นหมายมันจะมาแบบนี้ได้ไงอ่ะ นะแต่ผมยังไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวผิดคนใช่ไหมเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะ งั้นเดี๋ยวกูขอดูมึงมั่งแล้วกันนะว่าหน่วยงานนี้มันเป็นหน่วยงานอะไรเดี๋ยวขอเข้าเยี่ยมหน่อยแล้วกัน เผื่อมีเรื่องร้องลงเรียนค้างคาอยู่ <laughs> นะ สนุกดีนะ กูโคตรเกลียดเลยข้าราชการแบบนี้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะเกลียดแม่งชิบหาย ไม่เคยคิดจะญาติดีด้วยอยู่แล้วนะ แล้วถ้ากูผิดนะกูหมิ่นกูยอมนะกูยอมรับโทษนะ แต่มึงอย่ามาขอความปราณีกับกูนะ อย่าเสือกมาเอ้ยส่งคนมาคุยมาซูเอียนะไม่ต้องนะเอามันให้เต็มที่นะ นะครับนะ แล้วกูก็จะตรวจมึงเนี่ยนะ แล้วมึงอย่าเสือกมาขอคุยนะอย่ามาเคลียร์ข้างหลังนะไอ้สัส เพราะกูเกลียดอยู่แล้วกูเกลียดข้าราชการประเภทนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวกูจะไปลื้อแม่งให้หมดเลยว่าในอดีตมึงเคยรับตำแหน่งอะไรมาแล้วบ้างนะ แต่ถ้าเคยไปมีการจัดซื้อจัดจ้าง อะไรที่ไหนบ้างใช่ไหม ขอดูหน่อยดิวะ เรียกมายุ่งกับกูเองนะ กูไม่รู้จักมึงมึงก็ดีอยู่แล้วนะมึงทำให้กูรู้จักมึงเอง ทำให้กูได้รู้สึก มึงคิดว่ามึงจะขู่กูได้เหรอเนี่ย ฮะ มึงคิดมึงจะขู่ให้กูกลัวเหรอ มึงกำลังเล่นกับหมาพิทบูจะบอกให้ นะ มึงกำลังเล่นกับหมาพิทบูกูบอกแค่นี้แล้วกันนะ กูกัดตายแน่นะ อยากดังอยากสร้างผลงานโอ้เป็นคนที่สกัดมาร์คพิทบูเหรอครับ <laughs> มึงได้ตามความปรารถนามึงแน่ เดี๋ยวขอเขียนชื่อในฝาตีนไว้ก่อนนะ